ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณ บอกในเอฟซีนะคะได้ที่อยู่นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะเรื่องการต้นสาวอะไรเป็นบางแยกที่ว่าเรื่องนี้ เสียงวงเมื่อก่อนโดด ผู้ใดผมเมื่อคน รางวัลที่หนึ่งนะคะเด้อ เอา เสียงห้อง ห้องเรื่องอะไรเนี่ย
โอ้ตกใจ
ตื่นเบิดได้นี่
ส่งอุ๋งอิงของพ่อหมอลำพ่อสามสารเมื่อเสียงพอดี
โอเคเดี๋ยวไปหานะที่รักจ๋า ไอ้บอยสกอนเด้อแม่เรื่องหอดโคราชแล้วก็ได้
เอาไว้โลดย่ำเลยไว้บัดเนี้ย
สอยสอยละพี่น้องบ้างสอยสอยใส่ละพี่น้องบ้างสอย ผู้ใดบ่ถือลอตเตอรี่อย่ามาทางนี้เด้อ
ว้าย เหมือนทุกคนเด้อกันยางสั่น
ดูว่าจังซั่น โอ้ยเนาะก็สิบ่อยู่เบิ่งหมอลำสักวันปีเอื้อย โอ้ยเนาะ นี่ล่ะมาพอกันอยู่หน้าเวทีนี่ล่ะจะสิได้สนทนากันโดน ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวยางไปหาเด้อจ้าเด้อใจเย็นๆเด้อจ้าเด้อทีหลานยังระแวงอยู่มาดิ
เดี๋ยวแม่งแหลูก
ระแวงแล้วเป็นหาเลขบอกเลขขึ้นไปแล้วบอกว่าถึงจะสวยเนาะ
บอกมันจะได้ขึ้นซาครับซาแน่แต่สนั่น
โอ้ย อันสิบอกให้ฟังเด้อแม่เด้อมาเบิ่งหมอลำกันอย่าพากันมาหาเลขเลยเด้อ
หรือมันก็สิคอยได้ดอก
พากันมาเบิ่งหมอลำมาเบิ่งความม่วนความซื่นของหมอลำเนาะบ่แม่นว่าอีหลา งวดนี้ตัวใดลูก
เออสิบอกเองดอกกันย่ำได้มากเลย
อันท่านี่ก็บ่ฮู้จักสิว่าจังไดก็เลยบอกไปมั่ว บ่ได้บ่ถือจ้อยบ่เชื่อนี่ โอ้ย บ่เอาแล้วว่าซั่นขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะเด้อขอเสียง เอฟ ซี สาวน้อยดังๆอีกรอบนะคะ โอ้ย อันนี้อยู่ห้องดังเลยเด้อเพิ่นเจ้าบ่มีเสียงว่าสิรู้เพลงเพราะว่าเบิ่งดูว่าใส่กัน
เริ่มสีแงบแล้วเริ่มสีแงบแล้ว
เอ่อเอามวยไปปล่อยวันนะคะ
ห้องก็ทำอยู่จะสิจือบ่จืออยู่ดี
บ่ชื่อหรอกว่า แป๊บนึงเด้อ มันบ่ทันเจ้าหา ไอ้ก็อย่าใจลอยลอย โอ้เจ็บน้องแม่ได้ ขอให้ใจน้องบ่เสีย ขอทันสาว น้องบ่รู้ได้บ่นอนนี้ จากใจน้องที่บ่คนดี ผู้อยู่ตอนนี้ ที่แท้บ่คือเก่าแล้ว จือว่าพี่น้องจือว่า เอามาหาแต่ละคน เป็นเจ้าเงินใจเจ้าของ น้ำดอกมันตองทั้งเป็นไทยไทยดี ที่เป็นเอง แต่เขาเรียกว่าต้องไปหาวาจา ว่าด้วยกว่านั้นก็หักเขา อย่าเอาไปเธอไปไปนั่นแหละ ใจ เป็นฉันให้เราที่ เขาเปิดโอ้ตั้งเล่นกับหัวใจ ดู ให้มองที่นั่งมองใจ น้ำตาไหลเพราะปากตาหัว ร้องไห้ ที่เป็นคนแพ้ตั้งแต่วันนั้นบอกหาที่เป็นคนเลิกเป็นได้แค่ในฝันจบแล้ว หัวใจแตกลายเจ็บตั้งนานเธอเข้ามาเดียวที่เขาเธอก็ดันที่เอาใจหาบอกเจ็บที่แค่ไป เขาแค่บ่อยแค่ดวงเดียวเขาต้องบอก ที่บอกเดียวทำแล้ว เดียว ว่าอยู่ ว่าอยู่ว่าอยู่ว่า ทำจะพอเรื่องเดียวว่าอยู่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะเลยก็แล้วกันนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนนะคะเด้ออยู่ด้วยกันเป็นก่อนแน่เด้อค่ะแม่เด้ออยู่ในมุขขอล่างทุกวันเด้อค่ะเรียกว่าค่ะเด้อค่ะ เป็นจังได๋ที่ เอามาโอ้ต้องในเรื่องของหัวใจ โอ้ไม่ต้องที่นั่งห้องเลย น้ำตาไหลเพราะปากตา หัว ที่เป็นคนแท้ตั้งแต่พอทันบอกนะที่เป็นคนเธอเป็นได้แค่ในฝันจบแล้ว ก่อนหัวใจ งามเสร็จแล้วนะ ที่เป็นคนเป็นได้บ่แค่นี้มัน จบแล้วหัวใจ บอกว่าจะได้การ ตำนานรักเขา เดียว ใจหาบ่เดียว ไป เขาเป็นบ่แลบ่เดียวบ่ต้องโทษให้ ใจเป็นของเดียวเอาแต่ของเดียวบ่จือบ่ บ่จือบ่ บ่จือบ่หัวใจ คำของ เดียวบ่จือบ่ เสียได้ลองเรากันด้วยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะจ๊ะ เสียงของว่าจะช่วยค่ะ ที่ตายเล่นเพิ่นต้องหนาวสองเฮาใจกันเด้อ ชาตินี้เขาได้พบเจอแล้วก็บ่อยากจากน้องไปใส่ ที่ตายเล่นเพิ่นสู้กัน น้ำเย็นรักแท้กันตลอดไป เขาไปลาคนไปแต่งงาน เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต เสียงของเพื่อนเจออีกรอบก็แล้วกันค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ส่วนท่านต่อไปก็แล้วกันค่ะเรียกว่าพอกับอีหลานที่ชมลำดับต่อก่อนนะคะอยู่ร่วมกันทุกคนแม่เรื่อง